ฟาว
ดีมากครูตื่นตัวตลอดตื่นตัวอยู่ตลอดครูตื่นตัวตลอดหาช่องใกล้ไกลใกล้ไกล สอง
ถ้าได้ไปคนเดียวเลยนะ มีหลังแค่คนเดียว ไปตา สวยสวยสวย แย่งแล้วไปให้ได้ ไปให้ได้ ไปให้ได้ ไป ไปเลย อย่ายกเอ้ยเกือบไปแล้ว
ขยับตลอดขยับตลอด ขยับตลอดเวลากู
ตาตาไล่ ตาตาว่าง
เข้ามาบอลกู ดีมากโรนลโด ตัวกบตัวกบ ไปดิไปดิไปดิ โอ้ฉีกไปดิ ไปรอสามเลยโพ